สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ที่ริเวอร์เดลมารีนาเอาเรือลงไปตกปลากันดีกว่า ตอนนี้น้ำแดงมาแล้วนะครับ มาวันแรกเลยด้วย เราต้องโกยปลากันหน่อย เอาไปกินจะได้ฉลาด เนี่ยเนี่ยต้องดู MotorGuide นะครับ เรือผมเนี่ยมันเตี้ย แล้ว MotorGuide มันจะชนโป๊ะอยู่เรื่อยเลยนี่แตกหลายชิ้นแล้ว แต่หมอโอเขาบอกว่ามีอะไรทุกชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจริงเปล่า เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ที่ริเวอร์เดลมีปั๊มน้ำมันด้วยนะ คนไหนมาจอดที่ริเวอร์เดลก็ไม่ต้องหอบหิ้ว น้ำมันให้เมื่อยให้เหนื่อยนะครับ เติมตรงเนี้ยง่ายดี เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาเลย ก็น้ำมันที่ริเวอร์เดลก็จะเป็นเบนซินกับดีเซลนะครับสองอย่างคือรองรับเรือยอชต์ด้วย เขาจะมีเวลาบอกนะครับ มันปิดกี่โมงครับพี่อ้วน
หกโมงครับแต่แต่ถ้าโทรบอกได้
หกโมงเย็นเหรอ อ๋อ ปิดหกโมงแต่ว่าถ้าอยากจะเติมฉุกละหุกจริงโทรมาบอก คือวันนี้ผมอยากปะทะครับ อยากปะทะกับโปรครับพี่ป้อม ก็เลยต้องเชิญพี่ป้อมกับน้าตีจูบุ คนไหนตกปลาก็น่าจะรู้จักน้าตีจูบุนะ แล้วก็ไต่นัดเจ้าพระยาอีกคนนึง เดี๋ยววันนี้จะใส่ให้ดูนะครับ ทุกคนวันนี้ไม่ปล้น
วัน วันนี้เป็นงานปะหนัง
อ่าปลาหนังครับปลาหนัง
นะครับแล้วปะหนังล้วนๆปลาเกล็ดไม่เอา
ไม่เอาไม่ไม่รู้ว่ามันมาก็เอาอะ
ไม่เอา เราจะเอาเราก็เอาเอาเกล็ดออกก่อน
เอาเกล็ดออกให้มันเป็นปลาหนัง
ใช่ถูกต้องเลยวันนี้เราจะไปที่ไหนพี่วี
นะครับ ก็น่าจะขึ้นไปแถวแถว
ลานเท
ลานเทไหมเกือบอยุธยาบางไทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ถึง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำแดงมันมาแล้วเขาปล่อยน้ำละ
ใช่
น้ำมันจะไหลทางเดียวละ มันเป็นโอกาสของปลาสวาย นะครับ เดี๋ยววันนี้ดูว่าตกปลาสวายแล้วเราเอามาทำอะไรกินกันดีกว่า
ทำบนเรือนี่เลยเหรอ
นี่ ทำบนเรือเดี๋ยวเราวันนี้เรากินบนเรือนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวดู
ปลาสวาย
เมนูปลาสวาย
ปลาสวายลมควันเดี๋ยวเราลมควันกันหน้าเรือเนี่ย
อ่าลมควัน เราเผาเรือแล้วก็ลม นะเดี๋ยวเราไปรับน้าตีกับ ไก่ก่อน
ไม่
มาถึงตรงนี้ผมแนะนำพี่ป้อมให้ทุกคนได้รู้จักก่อนดีกว่า พี่ป้อมเป็นเจ้าของบริษัทผู้นำเข้ารอกและคันเบ็ดต่างๆเลยนะครับ Tackle Master ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามีอะไรมั่งก็ดูที่หลังพี่ป้อมมาเลยนะครับ จริงๆพี่ป้อมมาเที่ยวกับเราหลายรอบนะครับ หลายคลิปแล้วด้วย ไปจนถึงเขาค้อเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่ผู้จัดกิจกรรมตกปลาตามหากันให้ควักนะครับ อยากได้มาเป็นสปอนเซอร์มาก ไปครับเดินทางนะครับ น้ำโอวัลตินมาก ลืมอยู่อย่างหนึ่ง คือ หัว transducer ของการมินของผมอ่ะมันกระดกอยู่หน่อยนึงมันควรจะต้อง เอาลงแต่ว่าลืมทุกรอบเวลาเอาเรือลงเนี่ย แล้วเวลาวิ่งเร็วมันจะจับไม่ได้ เนี่ยวิ่งนิดเดียวขาดแล้ว มาดูมาดู เห็นไหมมันจะเริ่มขาดแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นองศาของ transducer สำคัญมากนะครับ คนไหนจะให้จับวิ่งเร็ววิ่งอะไรคุณต้องไปนั่งทดสอบแล้วก็ปรับระดับดู
สวัสดีครับนัตติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สนุกกันแน่นอนครับ
ครับผม สวัสดีครับน้องนัทคร
วันนี้น้ำไหลทางเดียัวเลยไหมจากนั้น
บ ข้างล่างมันยัง
ขาดไม่ได้เลยครับเพนเบิร์กเล่อาบูครับ
ขาดไม่ได้แล้วโอ้โห
เนี่ย
อ่า
โอ้โห
ต้อง ต้อง
เอาไว้หน้าหรือหลังดีครับ
อะไรก็ได้ครับไว้ไว้หน้าก่อนก็ได้ครับ
ได้หมดค่ะหน้าก็ได้ค่ะ หน้าได้
ต้องรู้ว่ามากับใครก็ต้องเอายี่ห้อมาให้ถูกด้วยนะครับ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
กล่องเบ็ดต้องพาโน่เท่านั้นครับ
อ่าใช่
นี่ครับ
ต้องต้องห้ามเปลี่ยนยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้
ทนอึด ยี่ห้ออื่นไม่ทนครับ อันนี้ทนจริง
อ่า ขนมปังนี่ก็ของ
ของอาบู
อ่าของของเฟนวิกครับของขนมปังของเฟนวิก
ขนมปังเฟนวิกครับ
เชิญครับ ขึ้นเลยครับ
เรืออย่างไฮโซเลยครับ
เอาเลยครับ ขึ้นเลยครับ ตามสะดวกครับ รองเท้าไม่ต้องถอดครับโอเคครับ
มันแน่ครับรอบนี้
เฮ้ยปลดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ไม่ได้มัด
บอกเลย
จับไว้เฉย
แม้แล้วเราก็สบายเราก็มีคนขับเรือให้
ใช่ครับ
เราก็นั่งสบาย
ตัวเยอะแต่ไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย
อ่า มีปลาแต่ยังไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวรอไต่เราก่อนนะครับ แต่ตอนนี้น้ำไม่แรงอย่างที่คิดนะตรงนี้ แต่น้ำไหลทางเดียวแล้วเพราะตอนนี้คือน้ำขึ้นนะ โอ้ฝนกำลังจะมาด้วย
เดี๋ยวตรงนี้เลยพี่
มาครบทุกอย่าง อ่าเอาตรงนี้นะครับเอางี้ครับแต่นัด น้ำไหลไปทางนี้ลมมาทางนี้เรือแม่งเลยอยู่นิ่ง
หมุนเลยครับ ตอนนี้หมุนเลย
หมุนอยู่กับที่เรือไม่ไปไหนเลย
ตอนนี้กำลังหมุนติ้วติ้ว
น้ำมันตายเปล่าวะแต่นัด
ไม่ตายไม่ตายพี่นะตรงยาว
แต่ แต่
ลมแรงกว่าคลื่นครับ
แต่ตอนนี้คือเขาปล่อยน้ำมาแล้วข้างเหนือ
ใช่
อ่า
ครับรีโมท
อ่ะ ปักสมอเลยฮะ
ได้อยู่
ตอนนี้เราก็เอาฮัตวิง
หมุนอยู่
ปักสมอมันอยู่กับที่นะครับนี่นี่นี่อยู่อย่างนี้ นี่ ที่เห็นเขอะเขอะเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้งานเขอะนะชนฮะ
ตัวนี้เนี่ยเปิดให้มันทำงาน auto อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลักษณะเดียวกันกับแบบ Skyhook ป่ะ
อ่าใช่เหมือน skyhook ครับ ก็คือมันก็จะจับดาวเทียมแล้วก็ให้เราอยู่กับที่
โอ้โห เข้าใจแล้ว แต่แปดสิบปอนด์เนี่ยเขาก็น่าจะ handle น้ำหนักเรือลำนี้ได้นะรวมลมอะไรนี่นะฮะเพราะนี่มันทำงานอยู่ตลอดเวลาแล้วเรือหันข้างเข้าลม
ได้ครับได้เคยเคยเล่นอยู่ครับ อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนะ
ใช่ตอนนั้นผมขับอยู่ในคลองอ้อมอ่ะพี่ป้อมไม่ต้องติดเครื่องนะเอาอีนี่วิ่งอยู่ในคลองอ้อมอ่ะ
โอ้สบายเลยนุ่มๆใช่
แล้วไม่โดนด่าด้วย พอได้อยู่พอได้อยู่
วัตถุดิบดีนะครับ ดูแข็งแรงทนทานเนี่ย
อ่า
มีล็อก ให้ ล็อกสองสามล็อกเลย เพราะเวลาวิ่งออกไปบางทีมันกระแทกอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเลี้ยงตอนนี้หัวเรือหัวเรือมันจะปัดไปทางนู้นเขาก็หัน เขาก็จะปรับให้
อืม
ถ้าแบบนี้ไม่ค่อยเปลืองแบตครับมัน ใช้แรงน้อยพี่ป้อมครับ คือไอ้พวกชิ่งยาวเท่าไรอะไรเงี้ยไปดูช่องโปกิ๊กเอานะครับ ช่องนี้ไม่บอกครับ
ชิ่งยาวชิ่งสั้นอ่ะ
อ่า
ชิ่งที่ถูกต้องคือชิ่งที่ปลากิน
ใช่แต่เราไม่บอกว่าชิ่งขนาดไหน
ไม่เพราะเราก็ไม่รู้
มันอยู่ที่ดวงใช่ไหมคะ
เราก็ไม่รู้
มันอยู่ที่กระแสน้ำครับ
เออมันอยู่ที่กระแสน้
กระแสน้ำแรงชิ่งสั้นก็กินนะครับ
ครับ
ถ้ามันกิน
ถ้ามันกิน
ถ้ามันมีปลาครับ
ถ้ามันมีปลา
ขอ ขอให้เหยื่อลอยไปเห็นหน้ามันเนี่ย
อ่า
ำหืม ต้องซื้อเรือ
ต้องซื้อเรือตกปลาครับ
สักลำหนึ่งครับแล้วจะติดใจครับ เรือแบบสุดยอดมากไม่โครงเลยนะครับขนาดลมอย่างนี้นะ นิ่งเสถียรครับ
ใช่
ขอใกล้นะครับ นี่
รุ่นเก่าเป็นกระป๋องเนี่ยมันยากไง
เดี๋ยวนี้เป็นครีมบีบเนาะง่ายจังเลยอะค่ะ
บีบเป็นนมตาหมีเลยครับ
อ่า
ใช้งานง่ายครับ
โอ้โห
ไม่เหม็น
ครีมอ่าตัวนี้เหม็นตัวเดียว
อันนี้สีเขียว
ลองใช้สีแดง
เราใช้สีแดง
ป้อมเนี่ยทุกหน้าวัดตอนนี้น้ำก็เข้าสับ
พี่วีพับเป็นไหม
เป็นเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนดูโปกิ๊กมาแล้วครับโปกิ๊กเขาสอนไว้นะครับโปกิ๊กเขาสอนไว้
อ๋อเหรอ
อ่าเขาสอนไว้บอกร้อยมาลงร้อยมาอะไรมันโบราณเขาตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พับพับ
อ่าฮะ
อ่าพับงี้พับงี้
อ่าฮะ
แล้วก็บีบตรงกลางให้เป็นไตแล้วก็จิ้มครับ นี่เขาสอนไว้อย่างนี้เขาสอนอย่างนี้ มันจะเหมือนกับตอนที่ YouTube สอนเราไปดักกุ้งอ่ะแล้วแห้วอ่ะ <laughs> มันจะประมาณนั้นอ่ะ
โอ้พับเรียบร้อยชนะเหยื่อ
อ่า
เออพับเรียบร้อย
ผมว่าเหมือนผ้าพับไว้ครับ
พับเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อยครับ
เหมือนเหมือนกับที่โปรเขาบอก
อืม
ใช่ ก๊อปเหมือนเลยเนี่ยก๊อปเหมือนเลย คือต้องบอกงี้นะครับ ไต่ไต่พวกเนี้ยเขากลัวผม คราวที่แล้วไต่บีก็แพ้ผมไปรอยรอบนึงนะโดนขิงนะ อ่าตกแข่งกันเนี่ย วันนี้ไต่นัดกลัวฮะ
หมดเลยคันก็ได้ อืมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาคันนู้นลง
โอ้โห ไปไปแต่ตะกัวนะครับเหยื่อไม่ไปด้วย
ไปกินครับ
นี่เหยื่อปลาของน้าตีนะเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
มีโฟมมีหลายกลิ่นครับมีไผ่เขียวชิปแล้วก็มะพร้าวพี่ป้อมชอบ
อ๋อ
นุ่ม
นุ่ม
นี่คือ
มะพร้าว
มากเลยมันเหมือนเจลลี่มันเหมือนแบบ
นี่คือนี่คือเกี่ยวเลยใช่ไหมครับ
ๆเกี่ยวได้เลยครับแล้วนี่ลอยน้ำ
ใช่ครับ มันเหนียวนุ่มแล้วลอย
แล้ว
อ่า
น้ำ
อยู่ๆแช่สักสองสามชั่วโมงมันก็จะ
สบายสบายครับ
ละลายน้ำออกไป
สลายไป
อ่า
รักโลก
ไม่เป็นภาวะมลพิษ
ไม่เป็นครับเป็นฟู้ดเกต
รักโลกรักเมียรักกิ๊ก
อ่าแดกแดกได้
อะไร
เนี่ยเนี่ยนี่หัวเชื้อ
ครับผม แต่อันนี้อันนี้คนกินเยอะครับ
หัวเชีย ใช่ มันกลิ่นมันหอมเลย
คนคนกินเยอะ
มันหอมเลย
ใช่ครับ
มันหอมมือ
นี่ตอนนี้ request ให้ทำไม่ทำเหยื่อพาปลาแล้วให้ทำไอ้เนี่ย
ให้กินหน่อย
ให้แบบเป็นเวอร์ชั่นคนกิน
อ๋อ เวอร์ นี่เห็นไหมพี่ป้อม
ไม่ พี่ป้อมอยู่ดิ
พี่ป้อมอ่ะเป็นมัวแต่ขายเบ็ดเห็นไหมน้าตีเขาขายผลิตภัณฑ์เยอะเลยเนี่ย
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นกลิ่นหลักที่คนไทยชอบ
แหม
ใช่ไหม
มีมะพร้าวหน่อยนะ
อ่าใช่ครับ
อ่า
มันเป็นไผ่เขียวมีนมแมวนมเนยอ่าประมาณนี้ครับ
ไผ่เขียว
เนี่ย
มะลิ
เห็นพี่ตีอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ขับแลมโบแล้วนะครับพี่ป้อม
เอ้ยไม่ใช่ครับโอ้
<laughs>
โอ้ผมรู้จักพี่ตีมาพี่รับรองพี่ตีไม่มีทางซื้อแลมโบ้
อ่
ไม่มีครับ
พี่
า
ไม่
ตีจากรถเนี่ยเป็นเครื่องบินไปเลย
ไม่เอาครับแลมโบเปลืองค่าน้ำมัน
เรือมันหมุนครับ
ไม่เป็นไรครับ
เรือมันหมุน
นี่เท่าไหร่
ตอนนี้เบ็ดเราอยู่ทางด้านท้ายน้ำ
ท้ายน้ำนะครับเราก็ลุ้นกันไป
คืออย่างที่บอกครับลมมันมาทางน้ำมันไปทางนะครับตอนนี้
ห้านาทีผ่านไป
อืม
ใช่มันต้องลุยรอไปลุ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยว
อ่า
เรารอฝูงนะเราเรารอฝูง
ไปดูหัว
ฝูง
เอ่อสวาย
นี่ถ้าไม่ได้ปลานะ จะทำกับข้าวไม่ได้นะคะ
อ่า
อ้าว
เอาแล้วไง
รอปลาหนึ่งตัว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ลงไปร้านอาหาร
ไปเด็ด เด็ดผักบุ้งแถวนู้นน่ะ
แถวนี้มาผัด
<laughs> เอามาผัด
ผัดแล้วก็พวกนี้ครับ
อ่าฮะอ่า
อ่ากินได้
เอาผัดเข้ากันเลย
ขนมปังก็มี
อ่า เห็นเรือตกปลาอยู่ตรงนี้อีกลำหนึ่งนะครับ ไม่นะแต่วันนี้เราไม่ปล้นนะเราไม่ปล้นวันนี้เราต้องเอาจริงจังใช่ไหมครับไต่นัด
จริงจังครับผม
อ้าวเราไม่ปล้นนะฮะเราเลิกแล้วนิสัยไม่ดีนะ เราไม่ปล้น ปล้นจนตังค์หมดแล้วนะครับไม่มีเหลือแล้วเลิก ตกเองฮะตกเอง ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ เรายังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับตอนนี้เริ่มจะหิวแล้วด้วยแล้วไม่มีกับข้าวมาด้วยนะครับเราต้องตกปลาให้ได้ เป็นปัญหาของไต่นัดแล้วนะครับ
สี่โมงครึ่ง
อ่าสี่โมงครึ่งแล้วยังไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับอาจจะได้กินขนมปังแทนข้าวแล้ววันนี้ ไต่นัดกำลังพยายามหาให้ได้นะครับตอนนี้ปลาเล็กปลาน้อยก็ต้องเอามาขึ้นมากินแล้วละครับ มาลุยกันต่อครับ นี่นะคุณนายคุณนายเตรียมตัวหาสวิงแล้วฮะ จะช้อนปลาแล้วเอาง่ายๆ
ใช่ ไม่ธรรมดา
<laughs> เตรียมตัวช้อนแล้วอ่ะ
ครับเชิญเลย
บอกแล้วครับเพนไม่ผิดหวังครับ Berkley Lightning Rod แปดฟุต
อ่า
เอาไปท้ายป่ะพี่
นี่ครับ
อ่า
สวิงไหมพี่สวิงไหม
สวิงครับสวิง
อ๋อต้องใช้สวิงด้วยเหรอครับตัวนี้
สวิงต้องใช้สวิง
อ๋อ
จริงบอกมือเกี่ยวเกี่ยวปากก็ได้
อ่า
อ่าครับ
ยกขึ้นมาเลยไม่ได้เหรอครับแม่ตีตัวนี้
ไม่เล็กนะครับปลาผมไม่เล็กครับ
<laughs> นี่ตอนนี้เราก็มีอะไรกินแน่นอนแล้ว
Berkley Lightning Rod ไม่ผิดหวังครับเพน Battle
เปิดหม้อเลยพี่เปิดหม้อเลย
เปิดหม้อครับเปิดหม้อครับ
ของดี
อ๋อได้ของดีใส่ยูใส่ยู
ใส่ยูครับ
โอ้ได้มือได้มือ
โอ้ยได้มือครับตัวนี้
ได้มือครับ
ไม่หลุดไม่หลุดนี่ไม่ธรรมดาครับสายยู
นี่ใช้เหยื่ออะไรครับนี่นี่โกงนี่ครับใช้ตะกร้อ
อ่าเดอะบัคครับนะฮะเราขี้โกงครับนี่เบิร์กเล่ Lightning Rod ไม่ผิดหวังครับ Penn Battle เบอร์สามพัน
นี่ นี
ปีห่นึ่งยังไม่ได้ล้างเลยครับ ลอกทนมาก
นี่
ไปลุยครับ
นี่อ่า
อ่า
นี่นี่นี่ดูเขาดูเขา
อ๋อกลิ่นที่แต่เมื่อกี้ที่ว่ามันโชยมาเหมือนกะปิ
อันนี้ไอ้ที่กิ่งกะปิอะไรนี่ป่ะนะตี
เดอะบัคครับแมลงป่นกุ้งป่นปลาป่นครับ
อ๋อไอ้ที่สายยูกินเมื่อกี้นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเอาอีกตัวครับ
ตัวในต้มยำหนึ่งหม้อเลย ในปลาทอด
เปิดครัวนะครับท่านผู้ชม
เปิดครัว
เปิดครัวครับได้ตัวก็เปิดแล้วฮะ รอมานานนะครับ วันนี้เราจะได้เมนูอะไรเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
โอ้ปลาเถอะ
ตัวที่สองตัวที่สองมาตามโอ้โหลอยมาเลยครับ
ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย อะไรวะโอ้โห
อ่าสายยูเล็กครับสายยูเล็ก
สายยูเล็กครับสายยูเล็ก
ใส่ยูเล็ก
สายยูเล็ก
ขอเต็มโอ้โหเต็มคำเลย
โอ้โหแม่งเต็มกราฟเลย
อันนี้พอดีคำนะปลาตัวนี้
ครับ
อ่า
เฮ้ยลงกินลงกิน บอกว่าวันนี้ผมเอาจริง ดูจะเท่าตัวนักตีได้หรือเปล่า แต่ไม่น่าได้ว่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
น่าจะฝูงเดียวกัน
โอ้ยตัวน้อย
โอ้เขาเรียกปลาทู ผมได้ปลาทูฮะ
เฮ้ยปลาทู
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยสองตัวด้วย
เฮ้ยสองตัว
ผมได้ทิ้งสองตัวครับ
พี่ใส่สองเบ็ดเหรอ
สองเบ็ดครับ
สองเบ็ด
ปลาทูฮะ
ถ้าถ้ามีสามนี่ได้สามตัว
ไอตัวล่างมันปลาอะไรอ่ะ
มีเขาเรียกอะไรนะเรียกว่า
เอ่อสังกวาสครับ
สั่งเขาวาดกับไอ้เทปไอ้
ก็ว่า
โอครับเทโพ
พี่วีได้อะไร
ยังไม่รู้นะครับปลาอยู่ในน้ำ
ปลาอยู่ในน้
แต่ตัวใหญ่โอ้ย
ขอขอสวิงข้างบนหลังคาหน่อยพี่
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าดีผมเอาจริง
ำจริง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เทโพแน่มันดิ้นดิ้นเงี้ย
นะโอ้โหกระตุกตุกตุก
พี่ระวังหลุดแล้วกัน อย่าให้หลุด
เทโพเดี๋ยวผมโดดน้ำไปเลย
อย่าให้
จริงเหรอจริงเหรอ
อ่า
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
เทโพชัวร์ถ้าดิ้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เหรอมันดิ้นกระตุกกระตุกกระตุกเงี้ยเหรอ
ใช่พี่มันจะไม่เหมือนปลาอื่นที่
อ๋อเดี๋ยวผมจะกระตุก
ใช่
เป็นอีกข้าง
ฝากไว้ด้วยครับกะปิซองครับนี่ครับ
กะปิ
นี่
กะปิ
ซอง
กะปิซองนะครับ
ซองครับ
ติดมืออยู่เลยนะ
นี่นะครับกะปิซอง
ตัว
เดอะบัคเดอะบัค
นะครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยหนัก
เดอะบัคใหญ่ใหญ่
เอาแล้วมีกับข้าวกินแล้ว
นี่กับข้าวแล้ว
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ห้องเราไม่อดแล้วพี่
yes ต้มผัดแกงทอด
อ่า
อืม
พี่ป้อมบอกเลยว่า พี่ป้อมคนเดียวแล้วตอนนี้
ดูพี่ป้อง
ชิบหายแล้ว
เทโพเทโพขึ้นแล้ว
โอเค นี่เหรอคะเทโพ
ใช่ครับใช่
มันมันจะมี
งั้นเอาต้มยำเทโพดีกว่าไหม
ดำๆนะใช่เดี๋ยวมันจะขาดเข้าเงียงเข้าเงียงครับ
หรือยังไง
เดี๋ยวขาดนะเข้าเงียงแล้วสายเข้าเงียง
ระวังระวังติดปากพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรพี่ สายเข้าเงียงแล้วขาดแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอเคไม่ขาดอะไร ถ้าสายไม่เข้าเงียงแบบมันจะขาด
ป๊าบ
เดี๋ยวโปมาแล้ว
ร้อย
เรียบร้อย
โอเคขอบคุณ
ยังรอ
โอ้ยไซส์พอกับน้าตีเลยอ่ะ
อาหาร อือหื
กำลังอร่อยครับ
อ
เอาไงดี
เอาไงดีครับ
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เดี๋ยวนะครับ
เอ้ยตู้เย็นเต็มเคลียร์หน่อยพี่
ตู้เย็นตู้เย็นเต็มแล้วเหรอ
ใช่ของอยู่
โอเค
กินเลยดีกว่าไหมตัวนี้
อ่า
กินเลยเหรอเอากินเลยเหรอ
เอาเอา
ซาซิมิเลยไหมพี่
โอเค
ซาซิมิ
ไม่มีวาซาบิไม่มีไอ้โชย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ปอมใจเย็นปลาน้ำทะเลครับ
เออน้าตีโดนของน้าตีป่ะเอ่ย
โดนอีกทีไหมน่าจะโดนครับ
หรือไม่โดน
ไม่โดนแล้วค่ะไม่โดน
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ต้องเอาไอ้ไอ้ที่ที่
ที่ที่ที่ไอ้นี่ช้อนใช่ไหม
มาผมถือให้
อะไรไหม
ผมจะเอาที่ช้อน
ไม่ต้องตัวขนาดนี้นะ
เอาตัว
เอาไม่ต้องนะเอาไอ้
ตัวกระปิด
ตัวกระปิดหนึ่งฮะ
ตัวกระปิด
เดี๋ยวนะ นี่เปิดครัวนะครับ
โอ้เนื้อขาวนะไม่เหลือง
นี่ขาวครับยิ่งสายยูนี่ขาวมากเลยครับ
อืม
สายยูนี่อร่อยต้องไอ้นี่พี่
แต่ละคนมหาเทพทั้งนั้นใช่ครับ
ไอ อะไรนะ นึ่งมะนาว
อ่ามีนึ่งมะนาวได้ด้วยเหรอ
อืม
ใช่พี่ติเคยกินอยู่ให้แกลองแล้วนะ
โอ้นี่ทอทำอย่างกับปลากระพงเลยนะครับตอนนี้
นอนบนเรือหรือครับ
โอ้โหมันตอดแล้วมันก็
ได้
หาย
ยังไม่อยู่นะแต่ก็เหนียวอยู่
ตัวอะไรบ้างครับ สุกแล้ว
อ่า
นี่
ไต่นัดเรานะครับโชว์ skill ครับ
ข้าวเราสุกแล้วนะครับนี่
ผมว่ามันสับไม่ได้ครับ
อันนี้ต้มยำใช่ไหม
ต้มยำรอปลาค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอปลานะครับ
รอปลารอปลาแป๊บนึง
รอปลา
เดี๋ยวก็ผัดเผ็ด
นี่
ใครอยากดูเต็มๆนะไปติดตามนวีได้เลยนะครับช่องนวีครับ
เอาไข่เจียวอีกหน่อยไหม
นี่อันนี้เนื้ออันเดียว เนื้อตัวเดียวเนื้อตัวเดียว
อันนี้ปลาอะไรนะคะ
เทปเอ้ยไม่ใช่สายยูสายยู
เทโพ
อ้าวเทโพเหรอ
อันนี้เทโพเนื้อขาวใช่
อันนี้เทโพ ต้มยำ
อ่าต้มยำเทโพ
กับผัดเผ็ดได้หมด
ต้มยำเทโพด้วย
กับผัดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดกับต้มยำนี่แหละได้เนาะ ครับพับได้พออืมอันนั้นทอด
ได้ครับ เหลือเฟือ
โอ้โหเป็นไงครับ
เป็นไงครับดูเมนูนะ
ทอดก็หั่นชิ้นเนาะ
โอ้
ใช่อันนั้นทอดหั่นชิ้น
แต่เมื่อกี้เขาเขาทำเทโพออกมายังกับ
หั่นเป็นชิ้น
ปลากระพงเลยนะพี่
ใช่
เนี่ยเนื้อเนื้อขาวใช่
อ่า
จู๊อะเลยครับเทโพ
นี่ถ้าเป็นปลาทะเลนะจิ้มไปแล้วเนี่ยซาซิมิ
อื ม
ไปดู
ซาชิมิ
นี่ อันนี้สายยูครับสายยู
ในครับ อันนี้เราจะมาทำอะไรไม่รู้
บรรยากาศบนเรือนะครับ
อันนี้อันนี้สายยูทำอะไรครับ
ข้าวครับ
ผัดเผ็ด
ฮะ
ผัดเผ็ด
หรือทอด
ไม่อันนี้ต้มยำกับผัดเผ็ดอันนั้นทอด
ดูเนื้อ โอ้โห
ทอดอ่าทอดกระเทียม
นี่สดสดสดกว่านี้ก็ลากลงไปกินในน้ำแล้วครับ โอ้โหดูต้มยำ
กินอะไรมาอยากดูเลยพี่นี่เดี๋ยวดู
ระดับ นวี
ดูสายยูนะพี่
ไม่ใช่นิ้ว
อ่าสายยูดูมันกินอะไรมาครับ
อะกินแหละ ปลา
กระดูกมาพี่
กระดูก
ลอยอังคารมาวะเนี่ยนี่
กระดูกไก่
โอ้ยกระดูก
<laughs>
กระดูก
ไก่
กระดูกไก่
ไก่โอ้โหเบลเลอร์เลย
โอ้สายุกินกระดูกไก่
นี่แม่งทั้งขาเลยนะเนี่ย
กระดูก
โอ้ย
แสดงว่าร้านอาหารเขาโยนให้
สายยูกินกระดูก
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะ
โอ้โหมันกินทั้งขามาเลยทั้ง
ดีนะ
น่องอ่ะ
ดีนะถ้าอยู่ใกล้วัดนี่หลอนแน่เลย
<laughs>
โอ้นี่อุตส่าห์อุตส่าห์ซน
เนื้อปลาใสครับ
คนไหนตกสายยูวัดระวังไว้ด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่กระดูกไก่
ดูนึ่งมะนาวเป็นไง
โอ้โหใส่ยูนึ่งมะนาวนี่แม่งเบอร์หนึ่งเลยครับหนึ่งในใจผมเลย
เหรอ อ่ะโถไม่ผมไม่รู้อ่ะ งั้นผมก็เตรียมนึ่งมะนาวมาแล้ว
โอ้โห
เมนูลับเมนูลับ
เหยื่อไรครับน้า
ไม่
เดอะ
เหลืออะไรครับ
ได้การละ
บัคครับเดอะบัคครับ
นะ
เดอะบัคครับ
เดอะบัค
สายยูนึ่งมะนาวนี่เพิ่งรู้เลย
นะฮะปั้นตะกร้อตีน้ำแดงหลายคนอาจจะ
ใช่นี่
ผม
งงๆนะ
ผมไม่คิดนะว่าปลาหนังมันจะนึ่งมะนาวได้
ใช่
อร่อยไม่คาวด้วยครับแล้วเรือเป๋เข้ามานี่แล้วครับลมพัด
อืม
มันได้แค่ปลาแต่ยู
เออว่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยขยับเรือ
เดี๋ยวค่อยขยับเนาะ
เดี๋ยวค่อยขยับอะไร
อ่าไม่เป็นไรครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นข้อเสียของเนี่ยเนี่ยตอนนี้ไหลเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ
ของเรือใหญ่
มันเป็นข้อเสียของไอ้นี่ครับพี่ตีสายสมอครับ
อ๋อ
พี่ตีนึกออกไหมที่เราใช้ MotorGuide กันอะเมื่อกี้
อ่ามันจะนิ่งกว่า
มันจะอยู่บนนู้นมันไม่ไหลเข้ามาอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น MotorGuide มันเลยดีกว่าสมอนะครับ
ครับ
มันไม่ปัดไม่เป๋
ทิ้งสมอให้หมดซื้อ MotorGuide ครับ
เออซื้อแบตเพิ่มอีกแล้วฮะ
ทิ้งไปแล้วครับสมอทิ้งแล้ว
สมอทิ้งแล้ว
นัดสุดยอดครับไปกับไป๋ไม่
ทำเหมือนไข่ข้น
คุณนายครับ
เคยผิด
ฮะ
ตอนนี้คุณนาย
หวัง
ใช่ครับไปนะ
ทำท่าผิดนะฮะ
ที่ประจำมาก
ฮะ
ตอนนี้คือผิดท่านะครับ คุณต้องไปทำอยู่ด้านนู้น
นี่โลโก้อยู่นี่
โลโก้อยู่นี่นะ คุณบังโลโก้สปอนเซอร์ผมนะครับ
อ้าวอ้าวโลโก้อยู่นี่อ้าวโลโก้
คุณบังโลโก้สปอนเซอร์ผม
อันนี้นี่นี่โลโก้นี่โลโก้อ่ะนี่
โชว์หน่อย
<laughs> คุณบังไม่ได้
โลโก้ นี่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 
พี่เค
นี่โลโก้
แล้วพี่เคเป็นอะไรกับเขามาเนี่ย
<laughs> อ่ะ
เฮ้ยเรือแม่งไหล
อ๋ออันนี้ไข่เจียวปูที่เขากำลังโด่งดังกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
เรือเรือไหลเป๋เหลเลยครับ
เฮ้ยต้องย้ายต้องย้ายแล้วครับ
ปลาไรครับน้า
นี่
ยังไม่ยังไม่
กับข้าวแล้วอันนี้รออีกหน่อยก็ได้เก๋ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ทอดหอยแครงทอดอ่ะ
อืมอืม
ต้ม ต้มผัด
อันนี้มันเป็นตัวเล็กนะครับ เราก็เอามา
ต้ม
ทอดกระเทียม
ต้ม
แต่กระเทียมมันจะไหม้ก่อนเปล่าวะเนี่ย
เตรียมจะไหม้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
กรอบๆดีครับกรอบๆดี
ดูดูกันเสียมารยาทนะครับก็ไปดูครับว่าเขากินอะไรกันยังไง
ต้องกินพร้อมกันครับ
เนี่ยนั่ง นั่งได้เลยครับ
นี่ครับ กินทั้งกระทะเลยครับทอดอยู่อย่างนี้ ต้มยำนะครับเอาเลยครับคุณเก๋
ครับ
นี
โอเคค่รับเชิญครับ
ดูครับเป็นยังไงครับบรรยากาศบนเรือกินสุดๆอย่างนี้นะครับ
ไฟมันอ่อน
โอ้ค่อยๆตักก็ได้พี่ป้อม
ไม่ต้องรีบครับ
ไฟมันอ่อน
ตักเลยครับ
โอ้โห นี่ค่อยๆนะครับ
กินเยอะๆครับ เดี๋ยวเราตกขึ้นมาทำกินอีกครับ
พอแล้วครับ
<laughs>
มืดแล้วครับ
เข้ามา
อ่า
อ่า
โดนแล้วครับน้าป้อมนะน้าป้อมครับ
ดอแล้วครับ นี่โอ้ยมีไซส์มีไซส์โอ้ยคันคันปลายอ่อนมากเลยค่ะ
Yes
พี่นัทพี่นัทปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้ว
ปลาขึ้นปลาขึ้น
เอ้ย
ลุ้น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 
อ่า
ปลาอะไรเออ
สายยูเหรอ
ใส่อยู่
ปลาอะไรคะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยสู้สู้สู้
โอ้โอ้โอ้มีสู้ด้วย
เฮ้ย ปลาเกต
ฮะ
ปลาอะไรอ่ะ
วะเฮ้ย
ตะเพียน
โอ้โหใสสวย
ว้า
ว้า
วไข่แตกแล้วครับ
ว
เขาตกสายยูกันพี่ป้อมแม่งขึ้นมาทำไมเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
ไข่แตกแล้วครับ
เฮ้ยเขามาหาปลาหนังเนี่ยเหรอ
ไข่แตกแล้วครับ
ยี่ฮู
เฮ้ยพี่ป้อมบินนะแล้วเขาได้ปลาเกตคนเดียวเลย
ใช่
เออว่ะ
โอ้โห
โอ
เรียบร้อย
เค
ตะเพียน
ตัวตัวใหญ่เนี่ยหางแดงตัวเบลอเลยอะ
ไปแล้วคนนี้ป่ะ
เอ็กซ์ แอล ครับ
นี่นะอ่ะเอาไปเลย
ฮะพอดีครับ
อย่า
ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วน้ำตาย
อย่างสามทุ่ม
สองอ่าสามทุ่มพอดีน้ำตายเพิ่งรู้เหมือนกันว่า น้ำไหลทางเดียวตอนนี้คือเขาปล่อยน้ำข้างล่างแรมเริ่มท่วมแล้ว แต่น้ำก็ยัง ไม่ไหลตายเฉยซะงั้น ปลาไม่กินก็กลับบ้านครับปลาอยู่ที่น้ำไหล ตอนที่กินดีๆนั่นคือน้ำไหลอยู่นะฮะ
เดี๋ยวเอาเรือขึ้นไปจอด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> เวลาเรามาตกปลาอย่างเงี้ยกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ยเวลาเราเอากลับไปจอดเรือเนี่ยนะครับที่ริเวอร์เดลดีอย่างคือเขามี ยามเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่โป๊ะ ที่โป๊ะในน้ำนะอ่าเขามีอย่างนั้นเลยข้างหน้าก็มียามอีก ยามรอบแรมเอาง่ายๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เอาเรือขึ้นให้เราครับเราจอดทิ้งแล้วเปิดตูดกลับบ้านได้เลย นี่ข้อดี นะครับ
ครับ น่าสนใจ
ไปเดินทางกลับบ้านดีกว่าไม่ไกลไม่ไกล นี่แล้วเราก็ถึงนะครับ โอ้ มีแซกดอใครจอดอยู่ด้วย เดี๋ยวนะตอนนี้คือน้ำมันน้ำมันไหลไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวหนูไป
มัดตึงเลยครับมัดตึงเลย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ฮะ
เอาหย่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อน้ำลงน้ำขึ้น
หมอไม่นี่มันขึ้นตามน้ำอยู่แล้ว
มันขึ้นตามน้ำเลย
อ๋อโป๊ะขึ้นตามน้ำครับ
โป๊ะขึ้นลงตามน้ำ
ถ้ามัดไม่ตึงกลัวมันไหลไป
ใช่ เดี๋ยวดูหลังตึง
อันนี้ของ
หลังหลังต้องตึงเอาไว้ ทีนี้ยังไม่เท่าไหร่ ข้อดีของแรมมาตรฐานแบบนี้นะครับคือเขามีรปภเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยเอาเรือมาจอดกลางคืนสี่ห้าทุ่มก็ยังมีคนดูแลผูกช่วยเราจอดเรือ ไปวันนี้บ๊ายบายกลับบ้านดีกว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่ป้อม
ขอบคุณมากครับพี่ป้าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อมช่วยยกออกไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม